ฝนตกไงลูก โอ้ ไทเกอร์ อย่าทำน้อง
โอ้โหแรงด้วย
อะไร
ทำแรงด้วย
แรงอยู่ก็ถ่ายอยู่นั่นแหละไม่ต้องห้าม ไทเกอร์ เดี๋ยว <laughs> จัสตินรับบทเป็นแม่แล้วหนึ่ง ลูกแม่จริงๆจัสติน เดี๋ยวเดี๋ยว ไทเกอร์อย่าไปหากัดอะไรนะ อะไรจัสตินเป็น Angry Bird เหรอ ไทย ทำอะไร ทำทำอะไรที่รักดูดิ ว่า เออ ก้าวร้าวไทเกอร์มันไปเล่นในเนี่ยไอ้อะสกอตเทปไอ้อะ ไม่ไหวจริงๆ บอกใครบอกไทเกอร์ใช่ไหม จุ๊บจุ๊บ
จู อาจิวไม่สบายเหรอลูกไม่สบายจะไปหาหมอใช่ไหม
ไทเกอร์อย่าแม้แต่จะคิดนะ อย่าแม้แต่จะคิดนะ สกอตเทปเนี่ยดูซิมันมองแล้วมันจ้องแล้วมันเอาไปทิ้งลงตรงเก้าอี้
อะไรเนี่ยจัสตินเสียงอะไรอ่ะ
Angry Bird
อังกฤษเป็นอะไร
วันเนี้ยไอคุยกับจัสตินเป็นภาษานี้เอาบ้าง จัสติน
มาทำภาษานี้ แมว แมวจัสติน
อืม